ทำไมบ้านพักบนเกาะเปียโนต้องสร้างสิงโตไว้หน้าบ้านด้วย และนี่คือคำตอบครับ คือถ้าสมมติว่าบ้านไหนเนี่ยที่มีสิงโตแบบเนี้ยที่อยู่หน้าบ้านเนาะหรือว่าบ้านพักตากอากาศที่ไหนที่มีสิงโตแบบเนี้ยเราจะรู้ทันทีว่าบ้านหลังนั้นนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเมตตาเป็นคนใจกว้าง เพราะว่าอะไรคนที่จะอยู่ที่เกาะเปียโนได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ร่ำรวยแล้วก็มีฐานะ แต่ทีนี้คือทำไมเขาถึงสร้างสิงโตไว้ ก็คือสมมติว่าเราเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยแล้วคนเดินไปเดินมาหรือว่าคนจนเนี่ยที่เขาต้องการที่จะมาขอข้าวกินหรือว่ามาขอเงินเนี่ยพอมาเห็นสิงโตอย่างนี้ปุ๊บเขารู้สึกหิวใช่ไหมเขาก็จะตะโกนในปากสิงโตอย่างนี้ว่า เจ้าของบ้านอยู่ไหมเจ้าของบ้านอยู่หรือเปล่าตะโกนเข้าไปในปากสิงโตว่าแบบเจ้าของบ้านอยู่ไหม ขอเงินกินข้าวหน่อยได้ไหมซึ่ง พอเจ้าของบ้านได้ยินเนี่ยเขาก็จะเอาเงินไว้ข้างในแล้วก็คนที่มาขอข้าวเนี่ยเขาก็จะยื่นมือเข้าไปสอดมือเข้าไปแล้วก็ไปหยิบเงินออกมาได้พอดี มันก็จะเป็นรูเล็กๆครับที่สามารถยื่นมือเข้าไปได้พอดี ซึ่งเขาทำอย่างนี้เนี่ยมันเลยทำให้คนที่อยู่เป็นเจ้าของบ้านที่อยู่ข้างในเนี่ยก็รู้สึกปลอดภัยแล้วก็คนที่มาขอข้าวเนี่ยก็จะได้ไม่รู้สึกอับอายเลยเพราะว่าก็จะไม่เห็นหน้าของเจ้าของบ้านไง อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆของวัฒนธรรมของเกาะเปียโนครับ